โอเคครับอ่ะมาตอนนี้ก็จะเฉลยในในตอนต่อไปนะ เพราะว่าไอ้ข้อสี่ สามสิบเจ็ด สี่สิบเอ็ด สี่สิบสาม ตัวนี้มันจะเป็นข้อที่พิเศษนะครับ คือสามข้อนี้ครูติดติดไว้ก่อนนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราเรียนอาจจะเป็นท้ายท้ายบทนี้ก็ได้ที่ครูจะรวบรวมข้อที่ยากๆนะครับ แล้วก็ไปเฉลยท้ายบทเนาะ เหมือนใครอยากรู้เพิ่มเติมอะไรอย่างนี้นะครับ คือตอนนี้ให้ข้ามไปก่อนนะ แล้วครูไปดูวิธีทำมาแล้วก็ใช้ประมาณข้อละห้านาทีถึงสิบนาทีได้ เนาะ เพราะว่ารายละเอียดซับซ้อนเยอะมันจะได้ประยุกต์เรื่องของระบบสมการสองตัวแปรเข้ามาด้วย นะครับ จะยากหน่อย เอาโอเค ตอนนี้นะครับก็จะมาพาทำ สี่สี่สี่ห้า ตัวนี้นะครับ เออ คือพาทำประมาณนี้ โอเค เอาขอดูรูปรูปข้อนี้ก่อนนะ ข้อนี้จะง่ายหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหมครับ ซึ่งสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยเขาจะเรียกด้านนี้กับด้านนี้ว่าสี่เหลี่ยมด้านคู่ขนานนะครับ ด้านคู่ขนาน ซึ่งตัวนี้นะเราจะ สิบห้า เนี่ยคือวัดจากนี้ถึงนี่นะครับ แต่ว่าเราต้องหาตรงนี้ ถึงตรง D ถึง E ให้ได้ก่อนนะครับ จากทฤษฎีพีทาโกรัสก็เป็น สิบสามกำลังสอง เท่ากับ สิบสองกำลังสอง บวกด้วย ห้ากำลังสองนะครับ พิสูจน์ออกมาเนาะ ด้านนี้จะยาวห้านะครับ แสดงว่าด้านคู่ขนานฝั่งด้านนี้นะครับ ยาว ยี่สิบ นะครับ ด้านนี้ยาว เจ็ด สูตรก็คือ หนึ่งส่วนสอง คูณผลบวกด้านคู่ขนานก็กลายเป็น เจ็ด บวกกับ ยี่สิบ กลายเป็น ยี่สิบเจ็ด นะครับ คูณด้วยสูงของเราคือต้องใช้เป็นเลข สิบสอง นะ ตัดตัดนะครับ เหลือ หก หก เจ็ด สี่ สิบสอง ใส่สองทดสี่ หก สอง สิบสอง เป็น หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะครับ ข้อนี้ก็ตอบข้อที่สี่ทันทีนะ ข้อหน้านี้มันจะง่ายนะครับ เป็นข้อสอบช่างฝีมือทหาร เราสามารถเฉลยได้หลายข้อในตอนเดียว ข้อนี้นะครับก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปหนึ่งแล้วก็รูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่งนะครับ ซึ่งรูปสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับ เด็กๆจะต้อง มองตัวนี้ยาวหกใช่ไหมครับ ถ้าเราแบ่งครึ่งตัวนี้มันก็จะเป็นสาม แต่เราใช้เป็นหกเลยก็ได้นะครับ อันนี้ เพราะว่าตัวนี้เป็นฐานเนาะ สูงคือตรงนี้ฮะ นะครับ ทีนี้เด็กๆก็สูงเท่าไหร่ฮะ สูงสามนะครับ ทำไมถึงสูงสาม เพราะว่าจากนี่ถึงนี่ยาวสิบสองครับ จากนี่ถึงนี่ยาวสิบห้า แสดงว่าส่วนเกินเนี่ยมันยาวสามฟุตนั่นเองนะครับ ก็จะได้เป็นฐานคูณสูงเรียบร้อยนะ ตัวนี้ครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ก็เป็นกว้างคูณยาว กว้างที่ใช้ก็คือ หก ยาวก็คือสิบสองนะครับ เพราะมันสุดที่ตรงนี้นะ รูปสี่เหลี่ยมนะครับ สิบหก สิบสอง หก เป็นเจ็ดสิบสองนะครับ ตอนนี้เป็นเจ็ดสิบสองตารางฟุตนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่งส่วนสอง คูณฐาน ฐานคือเลขหกครับ คูณสูงก็คือเลขสามนั่นเองนะครับ ตัดตัดเหลือสาม สาม สาม เป็นเก้าครับ เก้าบวกกับเจ็ดสิบสองก็ตอบไปที่แปดสิบเอ็ดตารางฟุต แค่นั้นเองนะครับ มันคนละแบบกับข้างต้นเมื่อกี้เลยนะ ความยากนะ ต่อไปครับ ถ้าปริมาตรของทรงกลมเท่ากับพื้นที่ผิวของทรงกลมแล้ว เส้นผ่าศูนย์กลางของทรงกลมยาวกี่หน่วย ก็คือประมาณว่าปริมาตรของทรงกลมคือสี่ ส่วนสาม พาย r กำลังสาม เหมือนเคยทำมาแล้วเนาะ เท่ากับพื้นที่ผิวคืออะไรฮะ พื้นที่ผิวก็คือพื้นที่ผิวของวงกลมคือสี่ พาย r กำลังสองนะครับ สี่ตัดสี่ พายตัดพายครับ อ่า r กำลังสองตัด r กำลังสามเหลือ r กำลังหนึ่ง สามที่หารย้ายไปกลายเป็นคูณ r กำลังหนึ่งเท่ากับสาม แค่นั้นเองครับ โจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ซ้ำที่เคยทำมาแล้ว ข้อที่สี่สิบหกครับกระป๋องออมสินทรงกระบอกทรงกระบอกใบหนึ่งสูงสิบสี่เซนติเมตรเส้นผ่าศูนย์กลางของฐานยาว หกจุดห้า แสดงว่ารัศมีเท่ากับ หกจุดห้า หารสองครับถ้าต้องการปิดกระดาษรอบข้างกระป๋อง จะต้องใช้กระดาษอย่างน้อยกี่ตารางเซนติเมตรกระดาษรอบข้างกระป๋องนะครับคือคลี่กระป๋องออกใช่ไหม นี่คือกระป๋องนะครับคลี่กระป๋องออก คลี่ออกก็จะได้รูปแผ่นสี่เหลี่ยมแล้วก็มีวงกลมนะครับแบบนี้นะครับเราต้องการหาแค่พื้นที่สี่เหลี่ยมตรงนี้ นะครับก็จะใช้สูตรความยาวของด้านสี่เหลี่ยมเท่ากับ สอง พาย r นะครับ สอง พาย r สูงก็คือ h นั่นเองนะครับก็เป็น สอง พาย r คูณกับ h ก็จะได้พื้นที่ออกมา สองคูณยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณ r r คือ หกจุดห้า หารสอง คูณ h ของเราคือ สิบสี่ นะครับตัดได้ตัดนะ เหลือสองนะครับสอง สองตัดสองตัดตัดก็จะกลายเป็น หกจุดห้า คูณสอง กลายเป็น สิบสาม นะครับก็กลายเป็น สิบสาม คูณกับ ยี่สิบสอง สาม สอง เป็น หก สาม สอง เป็น หก สอง สอง เป็น หก แปด สองร้อยแปดสิบหก นะครับก็ตอบไป สองร้อยแปดสิบหก ตารางเซนติเมตรนะครับ อืมอันนี้มันจะง่ายกว่าอันข้างต้นนะทีนี้ครับมันจะเป็นรูปหนึ่งส่วนสี่ของวงกลมทำไมถึงรู้ว่าเป็นหนึ่งส่วนสี่ของวงกลมเพราะว่าวงกลมอะลูกมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ถ้าเราตัดแบบนี้ก็จะได้แบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันนะครับสี่ส่วนเท่ากัน เขาบอกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละสิบเอ็ดนิ้วนะครับคือตรงนี้สิบเอ็ดตรงนี้สิบเอ็ดนะครับ บี เอ็กซ์ บี เอ็กซ์ จาก B ไป X รัศมียาวสิบสี่นะครับพื้นที่วงกลมนี้ก็จะเป็นหนึ่งจากสี่เราเขียนเป็นหนึ่งส่วนสี่เลยนะไม่ต้องเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็ได้ครับมีหนึ่งจากสี่นะครับของวงกลมวงกลมก็คือ พาย r กำลังสอง พายคือยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณ r ก็คือสิบสี่คูณสิบสี่นะครับอ่านี่คือคิดของวงกลมกันนะ ตัดได้ตัดเหลือสองครับ ตัดได้ตัด ตัดเหลือสิบเอ็ดคูณสิบสี่ครับก็กลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่นั่นเองนี่คือพื้นที่ของวงกลมนะครับ ลบด้วยพื้นที่ของจัตุรัสนะครับซึ่งจัตุรัสสิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดกลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับ ลบด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดก็จะเหลืออยู่ที่สามสิบสามนะครับคำตอบพื้นที่แรงเงาจะมีอยู่ที่สามสิบสามตารางนิ้ว นั่นเองครับ ต่อไปครับแทงน้ำรูปทรงลูกบาศก์ทรงลูกบาศก์เป็นยังไงนะเหมือนทรงลูกเต๋านะครับยาวด้านละสองดังนั้นปริมาตรของมันก็คือสองคูณสองคูณสอง แปดลูกบาศก์เมตรนะครับลูกบาศก์เมตร ทีนี้ถ้าแปดลูกบาศก์เมตรนะครับแบ่งออกเป็นสี่ส่วน มีน้ำอยู่สามส่วนแสดงว่ามีน้ำอยู่เท่ากับหกลูกบาศก์เมตรนะครับเทียบบัญญัติไตรยางศ์เอา ลูกบาศก์เมตรนะครับเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะ ถ้าต้องการเติมน้ำให้เต็มแท้งจะต้องใช้น้ำอีกเท่าไหร่ ข้อนี้ตอบง่ายๆเลยตอบสองนะครับ เต็มมันมีอยู่แปด มันบอกว่ามีน้ำอยู่สามในสี่ก็คือมีอยู่หกแสดงว่าเราต้องเติมไปอีกสองใช้บัญญัติไตรยางศ์ในการเทียบเลยนะครับยังไม่มีอะไรเลยนะ อ่าขอต่ออีกแล้วกันนะครับ ขอต่ออีกสักสองข้อนะครับ ค่อยจบตอนนี้ ข้อห้าสิบและข้อห้าสิบเอ็ดนะครับ ถังน้ำมันสูงหกสิบเซนติเมตร ก้นถังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างสิบยาวสิบสอง แสดงว่าพื้นที่ฐานมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับ เพราะว่าสิบคูณกับสิบสองนั่นเอง ส่วนสูงคือสูงหกสิบนะครับ ถังใบนี้บรรจุน้ำมันได้กี่ลิตร ก็เป็นพื้นที่ฐานคูณกับสูงนะครับ ได้เป็นสิบสอง หกเป็นเจ็ดสิบสอง ตอบ เจ็ดพันสองร้อย นะครับ เจ็ดพันสองร้อย ถ้าหารนะครับ เทียบหนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร อันนี้คือ ซี เอ็ม กำลังสามนะครับ ดังนั้น เจ็ดพันสองร้อย ก็เท่ากับ เจ็ดจุดสอง ลิตรนั่นเอง ต่อไปข้อที่ห้าสิบเอ็ดครับ ทรงกระบอกรัศมียาวเจ็ด รัศมีเจ็ดเซนติเมตร ยาวยี่สิบเอ็ด ทรงกระบอกนะครับ มีปริมาตรเท่ากับข้อใดนะครับ เขาบอกว่าพายเท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ข้อนี้ก็เป็นพื้นที่ฐานหาจากพายคือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณกับ r กำลังสองนะครับ คูณเจ็ด คูณเจ็ด ตัดตัดก็เป็นเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นั่นเองนะครับ คูณสูงนะครับ คูณสูงคือยาว ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คูณกับ ยี่สิบเอ็ด ครับ หนึ่ง อ่ะ เป็นสี่ เป็นห้า เป็นหนึ่ง ศูนย์ เป็นแปด เป็นสิบ ทดหนึ่ง เป็นสาม เป็นสี่ เป็นสาม เป็นสอง เป็นสาม สาม สอง สาม สี่ นะครับ ตอบข้อที่สามนั่นเองนะ ไม่มีอะไรเลยนะ สำหรับตอนนี้นะครับ ก็คือมันเป็นข้อสอบช่างฝีมือ ไม่ได้ทดสอบความรู้ในเรื่องของสมการหรืออะไรทั้งสิ้น ทดสอบได้แค่ใช้สูตรเป็นไหม คูณเลขเป็นไหมนะครับ ก็คืออยากจะเห็น เห็นเด็กๆเนี่ย มองภาพกว้างๆนะครับ ถามว่าข้อสอบมขออกประมาณไหน ออกช่างฝีมือในลูกไม่ได้ออกอะไรลึกซึ้งเลยนะ ไอ้พวกข้อสอบสมการอะไรพวกนี้นะครับ คือฝึกไว้ให้ชินนะครับ เพราะว่าเผื่อได้ไปเจออยู่ในข้อสอบอื่นๆนะ ที่เราจะได้ไปเจอนะครับ สำหรับตอนนี้พอเท่านี้ สำหรับโจทย์ที่ยากอยู่ในบทนี้มีอยู่สามข้อ เดี๋ยวค่อยไปเฉลยท้ายบทนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันในตอนหน้า อย่าลืมให้การบ้านก่อน ต้องให้การบ้านก่อนนะครับ การบ้านก็จะมีข้อ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ เอาลองเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวเจอกันในตอนหน้าครับ บ๊ายบาย